เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณเบญจพล สุดวณิชผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบญจพลค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอ่อเช้าวันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยยังค่อนข้างนิ่งมากเลย สัปดาห์นี้ทาง ยู บี เค ประเมินตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆก็สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่เรามองว่าตลาด
รบกวนเปิดไมค์นิดนึงครับพี่เบญจพล
ค่ะ
ได้ไหมครับ
เปิดแล้วนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ยินไหมครับ
อ่าโอเค
เชิญค่ะ
ได้เลยครับ
ครับผม โอเคครับ ขอโทษนะครับ เอ่อ ก็จริงๆแล้วของทาง ยู โอ บี เราเนี่ยนะครับ ตลาดสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวนะครับในกรอบ Sideway นะครับ โดยปัจจัยในประเทศเนี่ยคงเป็นปัจจัยหลักนะครับ ที่ยังคงต้องติดตามอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองภายในประเทศนะครับ ที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังคงต้องต้องรอความชัดเจนอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างจะพักตัวนะครับ ตลาดในสัปดาห์นี้เราคิดว่าบวกลบในกรอบแคบๆเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ปัจจัยที่เรารอคอยเพื่อมาปลดล็อกนี่ก็ยังคงเป็นปัจจัยเดิมๆ ก็คือการเมืองของไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วปัจจัยถ้ามองครับปัจจัยในประเทศกับต่างประเทศนะ ต่างประเทศจริงๆเป็นปัจจัยบวกด้วยซ้ำนะครับ ต่อตัวของ
ค่ะ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่ม global นะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ให้น้ำหนักหุ้นในกลุ่มพลังงานต้นน้ำมาพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็จะมีการเข้ามาเก็งกำไรในหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นบ้างนะครับ ซึ่งก็ยังเป็นธีมลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าปัจจัยที่ยังทำให้ตลาดเนี่ยยังไปไหนได้ไม่ค่อยไกลเนี่ยนะครับ ก็ยังถูกถ่วงจากปัจจัยด้านการเมืองภายในประเทศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลรวมทั้งตัวของนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เรามองว่าเซ็ตในสัปดาห์นี้ได้ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ
อืม ครับ
Sideway อยู่ครับ
ตอนนี้ความเป็นไปได้ทางการเมืองของบ้านเราเนี่ยมันจะมีทางออกอยู่สักประมาณกี่ทางอย่างที่ทาง ยู บี เค ได้ลองประเมินไว้มีสักกี่ scenario ฮะ
จริงๆตอนนี้แทบจะเหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับ จริงๆถ้ามองถ้ามองดูเนี่ยอาจจะไม่ได้แบ่งเป็น
ครับ
scenario ด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วการคาดเดาเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนะครับ
อืม
แต่ความเป็นไปได้เนี่ยที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ค่อนข้างสูงละแต่ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วตลาดค่อนข้างให้น้ำหนักในในปัจจัยนี้มากกว่า ส่วนจะมาจากใครมาจากฝ่ายไหนเนี่ยนะครับอันนี้ต้องไปติดตามดูอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ทีนี้มามองจากปัจจัยต่างประเทศกันบ้างนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการเล่นธีมที่อ้างอิงกับปัจจัยต่างประเทศนะคะ เราประเมินปัจจัยเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงในช่วงเวลานี้ยังไงแล้วก็เป็นโอกาสการลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับผมมองเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวนะครับสองเรื่องนะครับที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เรื่องของราคาพลังงานนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยผ่อนคลายลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับอเมริกาเนี่ยแทบจะไม่ต้องแทบไม่ต้องพูดถึงละนะครับในยุโรปเองนะครับถ้าดูเฉพาะกลุ่มยุโรปยูโรโซนเนี่ยนะครับก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอังกฤษที่ว่าลงยากๆก็เริ่มก็เริ่มลงให้เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสายเรื่องของเงินเฟ้อแทบจะไม่ค่อยเป็น
ครับ
pressure กับตัวของตลาดนะครับการคาดหมายในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเริ่มเป็นปลายทางแล้วนะครับเต็มที่ก็อาจจะขึ้นได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองสำหรับทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับจริงๆแล้วถ้าไปดูในส่วนของ หลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็น Fed Fund Fed Fund Future นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ของทาง ซี เอ็ม อี Group นะครับใน Fed Watch ทู นะครับก็จะเห็นได้ว่าให้น้ำหนักแทบจะคงระดับดอกเบี้ยด้วยซ้ำแทบจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือของปีนี้เพราะฉะนั้นแรงกดดันเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะน้อยลงละนะครับ
ครับ
ด้านพลังงานตอนนี้โอ้โหปัจจัยบวกเข้ามาถือว่าเยอะมากๆนะครับ supply หายไปค่อนข้างเยอะนะครับขณะที่ demand ยังเติบโตตามที่คาดอยู่นะครับ demand อาจจะดูไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่แต่ supply เนี่ยถือว่า OPEC control ได้เป็นอย่างดีนะครับจากมติเดิมที่มีการลดกำลังการผลิตรวมทั้งซาอุดิอาระเบียซึ่งล่าสุดนะครับมีการขยายเวลาในเรื่องของการลดกำลังการผลิตหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับจากเดิมที่จะสิ้นสุดในเดือนสิงหาคมนี้ออกไปอีกหนึ่งเดือนก็คือเป็นเดือนกันยายนก็ทำให้ในช่วง period นี้นะครับสิงหากันยาเนี่ยจะเห็น supply เนี่ยหายไปจากตลาดเนี่ยประมาณสักเกือบๆห้าล้านบาร์เรลนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวของ supply ในตลาดตอนนี้นะครับก็ ถือว่าต่ำกว่า demand ที่ที่มีความต้องการใช้กันที่ประมาณสักหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสองล้านบาร์เรลต่อวันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมทั้งตัวของค่าการกลั่นด้วยก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับ หุ้นเชียร์ในกลุ่มพลังงานแล้วก็พลังงานต้นน้ำเนี่ยนะครับยังเป็นหุ้นเชียร์ที่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยของทาง ยู โอ บี เราครับ
ครับ ราคาที่ขึ้นมาของกลุ่มพลังงานนี่ตอบรับข่าวไปมากน้อยแค่ไหนแล้วฮะ
จริงๆแล้วก็ตอบตอบรับไปพอสมควรนะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วจากนี้ไปเนี่ยน่าจะเห็น การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าก็ต้องไปดูข้อมูลนะครับที่ที่ในช่วงในช่วง สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าก็ยังเห็นนะครับเห็นในเรื่องของการ forecast ในเรื่องของการเติบโตของ demand น้ำมันที่ต่อเนื่องอยู่ทั้งไตรมาสสามและไตรมาสสี่ประกอบกับถ้าเราไปดูในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับสถานะ long position เนี่ยนะครับก็ยังอยู่แบบค่อนข้างสูงที่เลเวลแปดสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลแปดสิบแปดเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยนะครับยังเห็นการ
ครับ
long position ที่มากกว่า short เนี่ยในอัตราส่วนที่หนึ่งต่อยี่สิบแปดนะครับก็ยังถือว่าสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ของราคาน้ำมันที่เรามองว่าเพดานสูงสุดที่เก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยยังมีความเป็นไปได้นะครับแต่อะไรก็ตามในการลงทุนในส่วนของ commodity เนี่ยยังมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาน้ำมันดิบขึ้นไปตัวของดูไบนะครับขึ้นไปอยู่แบบระดับประมาณสักแปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ดเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ต้องรอนิดนึงนะครับอาจจะมีการขายทำกำไรออกมาได้บ้างครับ
ค่ะ ช่วงนี้ top pick ที่จะเลือกให้นักลงทุนได้เข้ามาหาโอกาสสร้างผลตอบแทนมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับผมมองไว้สองบริษัทนะครับก็คือตัวของปตท.สผ.กับไทยออยล์นะครับตัวตัวของปตท.สผ.นะครับก็แน่นอนว่าถ้าเรามองราคาน้ำมันที่เป็นบวกนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกต่อการลงทุนในหุ้นปตท.สผ.ด้วยนะครับทางเชิงปัจจัยพื้นฐานเราก็ให้คำแนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับอีกบริษัทนึงก็คือตัวของไทยออยล์นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้ค่าการกลั่นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะครับเช้านี้เองเนี่ยขึ้นมาก็ยังเป็น
ครับ
double digit อยู่นะครับ
อืม
อยู่ที่สิบกว่าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็เป็นการตอบรับนะครับทั้งในส่วนของ
ครับ
demand น้ำมันสำเร็จรูปที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับตัวนี้เองตัวของไทยออยล์เองนะครับเราก็ให้คำแนะนำซื้อเช่นกันนะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่หกสิบสี่บาทครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณเบญจพลนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ